เขาไม่ใช่นักเตะ แต่เขาคืออิสระของเกมฟุตบอล คือเสียงหัวเราะของสนาม คือความคิดสร้างสรรค์ที่มีชีวิต ถ้าฟุตบอลคือภาษา เขาคือบทกวีที่ไม่มีใครเขียนซ้ำได้ ถ้าฟุตบอลคือการต่อสู้ เขาคือชายที่เต้นอยู่กลางสงคราม โดยที่ไม่เคยหยุดยิ้ม และถ้าฟุตบอลคือธุรกิจ เขาคือคนสุดท้ายที่จะเล่นมัน เพราะว่าเขารักมันจริงๆ ร่างทองวันนี้ขอเสนอ สิบ นาทีรู้เรื่องโรนัลดินโญ่เก่งแค่ไหน อย่าลืมบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับว่านี่คือช่องใหม่ของผมครับ ต้นร่างทองครับ ฝากกดติดตามกันเอาไว้ด้วย แล้วผมขอแนะนำครับ Sonar Sock ถุงเท้าฟุตบอล ห้า นิ้ว นวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่น ที่นำเข้ามาผลิตโดยธีรศิลป์แดงดา ตำนานกองหน้าทีมชาติไทยของเราครับ ไม่เชื่อดูนี่ ธีรศิลป์จริงๆ บอกเลยว่าของดีไม่ต้องพูดเยอะ จัดกันไปคนละคู่ เดี๋ยวรู้เลยว่าดียังไง เด็กชายคนหนึ่งครับโตมากับเสียงเพลงแซมบ้ากับลูกฟุตบอลเก่าๆ ในเมืองปอร์โตอาลาเกที่บราซิลใต้ เขาเลี้ยงบอลผ่านหมาก่อนจะเลี้ยงผ่านกองหลังในฟุตบอลโลกที่นั่นดนตรีกับฟุตบอลเป็นของคู่กันครับ ในตรอกเล็กๆที่ไม่มีไฟสองทาง มีแค่จังหวะบอสซาโนวาที่ลอยมาจากวิทยุข้างบ้าน และเด็กชายคนนั้นก็เตะบอลไปตามเสียงเพลง บ้านเขาไม่มีอะไรหรูหราพ่อเป็นคนขับเรือ พี่ชายเล่นฟุตบอล แต่แม่คือทุกอย่างของบ้าน และพ่อคือคนที่สอนว่าลูกเอ้ย ฟุตบอลเนี่ยมันต้องสนุก เขาเชื่อคำนั้นเสมอมา แม้พ่อจะจากไปตั้งแต่เขาอายุเพียงแค่ แปด ขวบ แต่รอยยิ้มของพ่อยังอยู่ในทุกลูกบอลที่เขาเตะ สนามซ้อมแรกของเขาไม่ใช่สนามหญ้า แต่มันคือถนนร้อนๆ กับเจ้าหมาชื่อว่าบอมบอม ที่กลายเป็นกองหลังตัวแรกในชีวิตของเขา ผมเลี้ยงหลบหมาก่อนจะรู้ว่ามันเหมือนกับหลบกองหลัง เขาเคยพูดแบบขำๆครับ แล้วเด็กคนนี้ก็เริ่มจริงจังกับฟุตบอล ฟุตซอลคือเวทีแรกที่เขาได้ฝึกวิชา ลูกแตะหนึ่งจังหวะ ลูกหลอกด้วยสายตา เขาเรียนรู้ที่จะทำให้บอลนั้นติดเท้าเหมือนกับกาว ตอนอายุ สิบสาม ปี เขายิงคนเดียว ยี่สิบสาม ประตูในเกมเดียว สื่อบราซิลเอาไปพาดหัวว่าเด็กคนนี้อาจจะเป็นอนาคตของบราซิล แต่คนที่ไม่แปลกใจกับข่าวนั้นคือแม่ของเขา ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่รู้ตั้งแต่วันแรกว่าลูกคนเล็กของบ้านเธอเนี่ยเกิดมาเพื่อเล่นฟุตบอล และไม่ใช่แค่เล่นเก่ง แต่เล่นแบบที่โลกจะไม่มีวันลืม ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า โรนัลดินโญ่ตอนนั้นอายุ สิบเก้า ปี เขาติดทีมชาติชุดใหญ่ ในยุคที่บราซิลยังเต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ครับ เขาคือเด็กใหม่ที่กล้ามากพอที่จะเลี้ยงทะลุกลางสนาม และจบด้วยลูกจักรยานอากาศใส่เวเนซุเอลาในโคปาอเมริกา ไม่นานหลังจากนั้นเขายิง หก ประตูในคอนเฟเดเรชั่นคัพ รวมถึงยิงฟรีคิกลูกชิป ลูกโซโล่ และลูกยิงเฉียงจากมุมนอกโลก คนบราซิลเริ่มพูดกันว่าเด็กคนนี้มันเหมือนเล่นฟุตบอลด้วยหัวใจมากกว่าสมอง เพราะทุกจังหวะไม่ได้มาจากตำรา แต่มาจากจังหวะที่เขาคิดขึ้นมาเองในสนาม แต่สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของเขาคือฟุตบอลโลกปี สองพันสอง บราซิลมาพร้อมกับรหัส สาม อาร์ ที่เหมือน สาม เครื่องดนตรีต่างคีย์แต่เล่นได้ราวกับวงซิมโฟนี โรนัลโด อาร์ ไนน์ กองหน้าระดับปรากฏการณ์ที่คมดังใบมีดโกน ริวันโด นักเตะที่เล่นด้วยตรรกะและความเยือกเย็น ส่วนโรนัลดินโญ่คือความซุกซนที่ไม่มีใครเดาได้ เขาเหมือนกับปีกที่หลุดจากระบบที่กล้าลองทุกอย่าง ในเกมกับอังกฤษครับ รอบรองชนะเลิศ เขาลากบอลจากกลางสนาม จ่ายบอลให้กับริวันโดยิงตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง แต่โลกทั้งใบจดจำเขาจากจังหวะที่เขายิงฟรีคิกระยะ สี่สิบ หลา บอลโค้งข้ามหัวเดวิดซีแมนและมุดใต้คานเข้าไปอย่างน่าเหลือเชื่อ ผมตั้งใจยิงนะ มันไม่ได้ฟลุก เขาพูดหลังจบเกมนั้น ผมเห็นว่าเขามาไกล ผมเลยลองเสี่ยงดู และเขาก็เปลี่ยนคำว่าเสี่ยงให้กลายเป็นคำว่ายอดเยี่ยม ช็อตนั้นมันกลายเป็นตำนาน และชื่อของโรนัลดินโญ่ ก็ดังไปทั่วโลก บราซิลคว้าแชมป์โลกสมัยที่ ห้า ได้อย่างยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่ตราตรึงก็คือ รอยยิ้มของชายเบอร์ สิบเอ็ด ที่เล่นเหมือนเขายังเป็นเด็กข้างถนนจากปอร์โตอาเลเกที่ได้สวมเสื้อทีมชาติเขาก็มีความสุขแล้ว หลังจากฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ครับโรนัลดินโญ่ก็ข้ามน้ำข้ามทะเลมาสู่ยุโรปสโมสรแรกของเขาคือปารีสแซงต์แชร์แมงเขาเล่นบอลสนุกมากเกินไปสำหรับระบบของโค้ชในตอนนั้น เขาโชว์ท่าล็อกบอลจ่ายบอลแบบไม่มองยิงแบบแกล้งๆแต่โค้ชหลุยส์แฟร์นันเดสไม่ขำด้วยทำให้หลายครั้งเขาถูก drop เพราะกลับมารายงานตัวช้าหรือมีข่าวเที่ยวกลางคืน ปารีสจึงไม่ใช่ที่ของเขาครับแต่ที่คัมนูกำลังรอใครสักคนอยู่ ปี สองพันสาม บาร์เซโลนากำลังตกต่ำไม่มีถ้วยแชมป์ทีมแพ้แม้กระทั่งในบ้านของตัวเอง แฟนบอลเริ่มถอดใจ จนกระทั่งชายผู้มีรอยยิ้มฟันกระต่ายคนนี้มา เปิดตัวนัดแรกที่คัมนูด้วยลูกยิงโซโล่จากกลางสนามเลี้ยงหลบสองคนก่อนจะตะบันบอลเสียบสามเหลี่ยมจากระยะไกลทั้งสนามลุกขึ้นเสียงปรบมือแรกในรอบหลายเดือนดังขึ้นมาอีกครั้งเขาไม่ได้มาเพื่อเป็นนักเตะเขามาเพื่อเป็นศิลปินนี่คือคำพูดจากผู้บรรยายในวันนั้นทุกครั้งที่เขาจับบอลแฟนบอลจะลุกขึ้นยืนเพราะพวกเขารู้ว่ากำลังจะมีเวทมนต์เกิดขึ้นเขาเล่นบอลไปยิ้มไปจ่ายบอลด้วยหลังเท้าจ่ายแบบไม่มองล็อกบอลด้วยหลังส้นเหมือนบอกกับแฟนบอลว่าถ้าฟุตบอลไม่สนุกงั้นมันจะเล่นไปทำไมล่ะโรนัลดินโญ่ไม่ได้ทำให้ทีมชนะทันทีครับแต่เขาทำให้บาร์เซโลนากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเขาทำให้เด็กหลายหมื่นคนในสเปนกลับมารักทีมเดิมอีกครั้งเขาไม่ได้แค่เปลี่ยนผลการแข่งขันแต่เขาเปลี่ยนอารมณ์ของทั้งสโมสรและบางคนเริ่มพูดว่านี่คือศิลปินสุดท้ายของฟุตบอลยุคสมัยใหม่สองฤดูกาล peak นะครับนั่นคือฤดูกาล สองพันสี่ สองพันห้า และปี สองพันห้า สองพันหก เขาพาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลีกสองสมัยคว้าแชมป์ ucl หนึ่งสมัยคว้าบัลลงดอร์หนึ่งสมัยและได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของฟีฟ่าถึงสองปีซ้อนเขาไม่ใช่แค่ตัวรุกแต่เขาคือหัวใจของทีมที่เล่นได้ทุกพื้นที่ทั้ง playmaker จะเป็นปีกหรือว่าตัวจบบางเกมเขาเล่นเหมือน false ten ถอยลงมาต่ำเพื่อรับบอลแล้วลากขึ้นไปสร้างเกมเองบางจังหวะเขาจ่ายแบบไม่มองแต่บอลไหลเข้าเท้าเพื่อนแบบเป๊ะๆราวกับวางพิกัดไว้ลูกยิงฟรีคิกของเขาก็โค้งเหมือนมีเวทมนต์บอลเหมือนบินช้าแต่ถึงมือผู้รักษาประตูก็สายเกินไปแล้วไม่ใช่แค่เทคนิคที่เหนือแต่ความเข้าใจเกมที่ลึกเขาไม่ได้มองหาช่องว่างแต่เขาสร้างมันขึ้นมาเองถ้าเขายิ้มเพื่อนร่วมทีมทุกคนจะกล้าเล่นปูโยเคยพูดไว้แบบนั้นและมันก็จริงครับเพราะถ้ามีโรนัลดินโญ่อยู่ในสนามทุกคนจะกล้าเลี้ยงกล้าจ่ายกล้ายิงเหมือนมีศิลปินใหญ่เป็นแรงบันดาลใจอยู่ข้างๆปี สองพันหก บาร์เซโลนาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในรอบ สิบสี่ ปีถึงแม้ในนัดชิงเขาจะไม่ได้ยิงแต่ก็มีอิทธิพลในทุกจังหวะเขาคือจังหวะของทีมคือความมั่นใจของเพื่อนคือเสน่ห์ของเกมรุกและนั่นแหละครับคือช่วงเวลาที่เขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกไม่ใช่เพราะว่าตัวเลขสถิติแต่เพราะว่าเขาเล่นฟุตบอลให้โลกทั้งใบได้หยุดดูเขาไม่ได้เล่นฟุตบอลตามตำราเขาเขียนตำราขึ้นมาใหม่ทั้งเล่มไม่ใช่แค่ทักษะแต่คือจังหวะที่คนอื่นไม่มีเขาเล่นเหมือนนักเต้นที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเร่งจังหวะเมื่อไหร่ควรหยุดเพื่อให้คู่แข่งนั้นหลงตามบางคนบอกว่าเขาเล่นฟุตบอลเหมือนมีสามขาบางคนบอกว่าเขาเตะบอลเหมือนกำลังบรรจงปั้นงานปั้นแต่ไม่มีใครบอกได้ชัดเจนว่าเขาทำแบบนั้นได้ยังไงเขาทำสิ่งที่ธรรมดาให้กลายเป็นพิเศษทำให้จังหวะธรรมดากลายเป็นจังหวะที่คนทั้งโลกแชร์กันซ้ำๆเช่นท่า Elastico ท่าหลอกที่เปลี่ยนทิศบอลในเสี้ยววินาที ดีดบอลออกไปทางหนึ่งแล้วสะบัดกลับมาอีกทางหนึ่งในจังหวะเดียว เหมือนดูภาพ slow ครับ ทั้งที่มันเกิดในแค่พริบตาเดียว ท่าฟลิปแฟบแตะซ้ายแตะขวาเหมือนไม่ได้แตะอะไรเลย แตะเหมือนจะแตะเล่นๆ แต่พอรู้ตัวอีกทีคู่แข่งก็หลุดจากเกมไปแล้ว No look pass เขาจ่ายบอลแบบไม่มอง แต่บอลแม่นยิ่งกว่าคนที่ก้มหน้าก้มตาเล็ง เหมือนเขารู้ว่าคนอื่นจะวิ่งไปอยู่ตรงไหน ก่อนที่เขาจะหันไปมองด้วยซ้ำหรือจะท่า sombrero flick ท่าดีดบอลข้ามหัวกองหลังที่ไม่ได้แค่หลอกครับแต่หยามด้วยรอยยิ้ม ลูกนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้ผ่านคู่แข่งครับ แต่มันมีไว้เพื่อสร้างความทรงจำเท้าขวาของเขาเหมือนมือจิตรกร เขาเหมือนไม่ได้เตะบอลครับ แต่เขามาเหมือนปั้นฟุตบอลให้เป็นงานศิลปะ ฟรีคิกของเขาโค้งเข้าเสาแบบที่กำแพงหันไปมอง บางลูกไม่มีใครรู้ว่ามันจะโค้งไปทางไหน เพราะแม้แต่วิถีลมก็ยังแพ้ความแม่นยำของเท้าเขา เขาไม่ได้ใช้ทักษะเพื่อโชว์ครับ แต่ใช้ทักษะเพื่อทำให้ฟุตบอลกลับมาเป็นสิ่งที่เราหลงรักตั้งแต่เด็ก และเหนือสิ่งอื่นใดเขาเล่นฟุตบอลเพื่อความสุขไม่ใช่เพื่อชัยชนะ เขาไม่ได้เล่นเพื่อสถิติ เขาไม่ได้เล่นเพื่อชื่อเสียง เขาเล่นเพื่อให้แฟนบอลนั้นลุกขึ้นยืนยิ้มโดยไม่รู้ตัว และนั่นแหละคือสิ่งที่ไม่มีใครลอกเลียนได้ เพราะมันไม่ใช่แค่ฝีเท้า แต่มันคือจิตวิญญาณของเกมที่เขาแบกไว้ในรอยยิ้ม กฎเหล็กของเบอร์นาเบลบอกว่าห้ามรักศัตรู แต่กฎเหล็กนั้นถูกฉีกทิ้งโดยโรนัลดินโญ่ฤดูกาล สองพันห้า สองพันหก ครับเรอัลมาดริดเต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ เดวิดเบคแฮม โรนัลโด ราอูล ซีดาน โรเบโต คาร์ลอส แต่เกมนั้นมีแค่คนเดียวที่โดดเด่นที่สุด นั่นคือโรนัลดินโญ่ บาร์ซ่าบุกมาเยือนในเกมเอลกลาซิโก ทั้งสนามกดดัน เสียงโห่จากแฟนเจ้าบ้านดังกระหึ่ม แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เขาหวั่น เขาเคยบอกว่าผมชอบเวลาที่ทุกคนโห่ใส่ เพราะถ้าผมเล่นดี พวกเขาจะปรบมือให้ในตอนจบ และเขาก็เล่นดีจริง ๆ ดีจนทั้งสนามต้องลุกขึ้นยืน ลูกแรกเขาล็อกหลบรามอส จากนั้นก็ซัดเลียดผ่านกาซิยัสเข้าไปอย่างเยือกเย็น ลูกที่สองเร่งสปีดจากริมเส้นแซงแนวรับมาดริดเข้าไปยิงแบบที่ไม่มีใครหยุดเขาได้ เขาไม่ได้แค่หลอกแค่รามอสครับ เขาหลอกทั้งเบอร์นาบิวว่าฟุตบอลมันต้องเล่นแบบนี้ เมื่อเสียงนกหวีดจบเกมดังขึ้น เสียงปรบมือก็เริ่มดังทีละคนทีละแถว ก่อนที่มันจะกลายเป็นเสียงปรบมือของคนทั้งสนาม แฟนบอลเรอัลมาดริดยืนปรบมือให้กับผู้เล่นของบาร์เซโลนา สิ่งที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของเกมเอลกลาซิโกนี้ และคนคนนั้นไม่ใช่มาดริดิสต้าไม่ใช่ราชัน แต่เป็นชายรอยยิ้มเบอร์สิบของอริตัวฉกาจเขาคือศัตรูที่แฟนราชันยิ้มให้ สื่ออย่างมาก้าพาดหัวไว้หลังเกม หลังจบเกมภาพของเขายืนโบกมือขอบคุณแฟนบอลเจ้าถิ่นกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ไม่มีวันลืม ในยุคที่ฟุตบอลกำลังกลายเป็นธุรกิจครับ ขอทำให้เรารู้ว่าเกมนี้ควรเริ่มจากคำว่าสนุก เมสซี่เคยพูดว่าบาร์เซโลนาต้องขอบคุณเขาตลอดไป เพราะเขาคือคนที่เปลี่ยนทุกอย่างก่อนที่ผมจะเริ่มต้น ไม่ใช่แค่สไตล์การเล่น แต่คือจิตวิญญาณของเกมรุกที่กล้าคิดกล้าลอง กล้าเล่นลูกเล่นที่ไม่มีใครกล้าเล่น แต่เขาทำให้มัน work เนย์มาร์บอกว่าผมเลี้ยงบอลเพราะอยากเป็นเหมือนเขา เด็กนับล้านโตมากับคลิปของเขาที่ถูกกดดูซ้ำๆ จดจำท่า แล้วเอาไปลองเล่นในสนามโรงเรียน เขาเล่นฟุตบอลให้คนดูรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กเด็กที่ไม่ได้อยากได้ถ้วยแชมป์แต่แค่เตะบอลให้มันสนุกกับเพื่อนๆ ผมอยากให้คนยิ้มเวลาผมเล่น และเขาทำได้ไม่ใช่แค่คนเดียว ไม่ใช่แค่ในสนาม แต่คือคนดูนับล้านคนทั่วโลกที่ยิ้มพร้อมกันทุกครั้งที่เขาจับบอลหลายปีหลังจากอำลาสนามครับชื่อของโรนัลดินโญ่เริ่มปรากฏตัวในหน้าข่าว แต่ไม่ใช่ข่าวกีฬาครับข่าวแรกๆ คือเรื่องคดีภาษี เขากับพี่ชายโดนยึดพาสปอร์ตพอมีคดีลุกล้ำพื้นที่อนุรักษ์ในบ้านเกิดค่าปรับหลายล้านครับเจ้าตัวเนี่ยจ่ายไม่ไหว ช่วงนั้นบัญชีของเขาถูกอายัดจนมีข่าวว่ามีเงินเหลือไม่ถึงสิบดอลลาร์จากคนที่เคยมีรายได้ปีละหลายสิบล้านกลายเป็นคนที่เดินทางออกนอกประเทศไม่ได้เพราะติดหนี้รัฐบาลตัวเองต่อมามีข่าวเรื่องผู้หญิงมีคนอ้างว่าเขาจะจัดงานแต่งกับผู้หญิงสองคนในวันเดียวกันแม้ภายหลังเขาจะออกมาปฏิเสธครับแต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้ชื่อของเขาถูกหยิบไปล้อในโซเชียลทั่วโลกจากราชาของคัมนูสู่เจ้าบ่าวของสองเจ้าสาวโลกทั้งใบเหมือนกำลังหัวเราะกับสิ่งที่เขากำลังเผชิญไม่ใช่เสียงปรบมือให้เหมือนในวันเก่าๆแล้ววันหนึ่งครับข่าวก็ระเบิดอีกครั้งโรนัลดินโญ่ติดคุกเขาถูกจับที่ประเทศปารากวัยเพราะใช้พาสปอร์ตปลอมเข้าประเทศเขาอ้างว่าเอกสารนั้นเป็นของที่ผู้จัดนั้นมอบให้เขาไม่รู้ว่ามันปลอมแต่กฎหมายไม่สนคำอธิบายแบบนั้นเขาถูกควบคุมตัวทันทีและต้องใช้ชีวิตในเรือนจำของปารากวัยหนึ่งเดือนเต็มสามสิบสองวันที่ไม่มีสนามหญ้าไม่มีเสียงแฟนบอลมีแค่สนามปูนหลังคาสังกะสีและนักโทษอีกนับร้อยแต่แม้จะอยู่ที่นั่นเขาก็ยังเล่นฟุตบอลยังมีคนชวนเขาลงทีมเตะฟุตบอลในคุกด้วยครับและเขาก็รับคำชวนเหมือนเดิมเหมือนที่เคยรับคำชวนลงเล่นข้างถนนตอนเด็กๆเขานำทีมคว้าแชมป์ทัวร์นาเมนต์เล็กๆของเรือนจำของรางวัลก็คือหมูหันหนึ่งตัวที่หนักสิบหกกิโลกรัมภาพเขายืนยิ้มถือหมูหันไว้กลางแขนข้างๆคือนักโทษที่เป็นเพื่อนร่วมทีมคือภาพที่ไม่มีใครคิดว่าจะได้เห็นมันคือภาพที่แสดงความเป็นตัวตนของโรนัลดินโญ่ได้อย่างแท้จริงครับเพราะไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนถ้ามีลูกฟุตบอลโรนัลดินโญ่ก็จะเล่นบางคนอาจจะพูดว่าเขาใช้ชีวิตผิดบางคนอาจจะบอกว่าเขาไม่น่าเดินหลงมาจนถึงจุดนี้แต่สำหรับเขาฟุตบอลไม่ใช่เครื่องมือการหาเกียรติยศครับแต่มันคือชีวิตที่เขาหายใจอยู่ในตอนนั้นตั้งแต่ยังเด็กแม้ว่าในวันหนึ่งเขาจะหมดชื่อเสียงหมดเงินแต่สิ่งหนึ่งที่เขายังเหลืออยู่คือรอยยิ้มกับลูกฟุตบอลลูกเดิมที่เขายังเตะอยู่ไม่ว่าตรงนั้นจะเป็นสนามหญ้าหรือว่าในคุกโลกของฟุตบอลยังคงถกกันเรื่อง GOAT ครับหรือว่าใครคือนักเตะที่เก่งที่สุดแต่ถ้าถามว่าใครทำให้โลกตกหลุมรักฟุตบอลชื่อของเขาจะถูกพูดขึ้นมาเสมอไม่ใช่เพราะเขาดีที่สุดแต่เพราะเขาทำให้รู้ว่าฟุตบอลที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่ฟุตบอลที่ต้องชนะเสมอไปแต่อาจจะเป็นฟุตบอลที่ทำให้เรายิ้มได้แม้ว่าคุณจะไม่ได้เชียร์ทีมเขาก็ตามและนั่นแหละครับคือโรนัลดินโญ่และหากถามว่าโรนัลดินโญ่เก่งแค่ไหนคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่สถิติแต่อยู่ในความรู้สึกเวลาที่คุณดูเขาเล่นมันอยู่ในจังหวะที่คุณยิ้มออกมามันอยู่ในตอนที่คุณนั้นดูคลิปเดิมซ้ำไปซ้ำมาของเขาและยังรู้สึกเหมือนเดิมทุกครั้งเขาไม่ได้ทำให้ฟุตบอลเปลี่ยนแปลงแต่เขาทำให้เราเปลี่ยนวิธีมองฟุตบอลจากเกมที่ต้องจริงจังให้กลับมาเป็นเกมที่สนุกแบบที่มันเคยเป็นในวัยเด็กถ้าฟุตบอลคือชีวิตเขาคือคนที่ใช้มันได้อย่างสวยที่สุดเขาไม่ใช่เจ้าของสถิติไม่ใช่เจ้าของยุคทองหลายปีแต่เขาคือเจ้าของช่วงเวลาที่โลกนั้นตกหลุมรักฟุตบอลอีกครั้งและถ้าโลกนี้มีฟุตบอลเพื่อใครสักคนคนนั้นคือเขาโรนัลดินโญ่ กาอูโชนักเตะที่ไม่ได้แค่เล่นฟุตบอลแต่ใช้มันวาดภาพวาดรอยยิ้มและวาดโลกใบนี้ให้มีชีวิต